สวัสดี FC ทุกท่าน เมื่อวานพี่นัทมาดูหมอลำ เรามาทันเพิ่นฉลองโบสถ์ใหม่นะคะ เนาะยากมากนะคะ FC ทุกคนที่เราจะได้ฉลองได้มาทันเหตุการณ์คือฉลองโบสถ์ใหม่นะคะ โบสถ์ที่สร้างใหม่ในหนึ่งชั่วอายุคนนะคะ เพราะว่าการสร้างโบสถ์นะคะ ก็หายากมากจริงๆ เพราะว่าส่วนมากก็จะมีโบสถ์นะเก่าๆเนาะนะอันนี้เป็นโบสถ์ที่สร้างใหม่เรามีบุญมาก เพื่อนก็ให้ฝ้ายมาด้วยนะจะเป็นศิลปะนะคะ เขาเรียกว่าเหมือนทางเหนือนะคะพี่ๆ เพราะว่าทางเชียงใหม่อ่ะนะคะ ศิลปะก็จะเป็นแนวนี้นะคะ แนวล้านนา เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะจ๊ะ นี่ที่เห็นอยู่นี่เขาเรียกว่าพญานาคนะคะพี่ปวกกิเลนนะ ข้างในก็มีพระแล้วก็มีลูกนิมิตป๊าดป๊าดอ๋อสาธุ นี่ลูกแรก พระพุทธเจ้า พี่นัทไหว้ไปแล้วนะคะ เดินกลับไปเอากล้องที่รถ FC ทุกคนนะคะ ขอพรปีใหม่ สาธุ สาธุ ขอให้ได้บุญบารมีนะคะ นี่เราโยนเหรียญลงไปด้วยนะ โอเค นี่ก็น่าจะเป็นพระที่อยู่กับโบสถ์นะ น่าจะเป็นพระที่อยู่กับโบสถ์เก่ามานะคะพี่ แล้วก็มาสร้างโบสถ์ใหม่ นี่แล้วตรงนี้ก็มีไหน่าจะเป็นการขุดกุพระนะคะขึ้นมาเนาะ นี่ แล้วก็เจอพระนะ นี่ แล้วก็เพื่อนก็เราก็ไม่รู้ว่าจะไปถามใครได้นะคะ เพื่อนทำเหมือนหน้าต่างนะคะพี่ เพื่อประดับหรือเพื่อมีเคล็ดอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะคะ นี่เป็นโบสถ์ทรงอะไรคะเนี่ย ล้านนาไหม
ตรงร้านล้านนา
ใช่ไหมคะใช่ถ้าหนูจำไม่ผิด
ใช่ค่ะ
เอาคือเป็นทรงล้านนามาอยู่ทางอีสานบัดเนี่ย
ของพระครู
พระครูเพื่อนเป็นคนภาคเหนือ
ไปเอาแบบ
เอาแบบมา
แบบ
อ๋อ อันเนี้ยมันเหมือนแบบวัดทางภาคเหนือวัดอะไรนะหนู
ใช่ใช่
จำไม่ได้วัด วัดที่อยู่ที่ลำปาง ใช่ไหม
ใช่
ใช่
แกไปดูทรงมาแล้วก็มาทำ
แบบเดียวกับวัดที่อยู่ที่ลำปาง
ก็อาจจะเหมือนแบบ
เออ
ล้านนา
เหมือนประเภท
เออ
เขาเรียกอะไรเมื่อก่อน
เออ
ที่เขาอาจจะ ไปเจอ
เออ
รูปแบบการสร้าง
ใช่
แบบปราสาทหรืออะไรแล้วก็อาจจะคัดลอกแบบมา
เอามา เออ เรายากมากเนาะที่จะสร้างโบสถ์เนี่ยเนาะแม่เนาะปกติโบสถ์
เป็นศรัทธาของท่าน
เหรอปกติเป็นโบสถ์อะไรคะ
ลูกศิษย์ บทอะไรคะ
ปกติมีโบสถ์ไหมคะ
ไม่มี
อ๋อเพิ่งสร้างเนี่ย
เพิ่งสร้างแกมาสร้างให้ศรัทธาของแก
โอ้ อ๋อ
สร้างปีเดียวเสร็จ
สร้างปีเดียวเสร็จด้วย
ใช่
มูลค่าค่ะ
ประมาณ4 ล้านกว่าบาท
พี่สู้4 ล้าน อันนี้ไม่ใช่พญานาคนะพี่สู้ เขาเรียก
อันนี้เป็นตัว
องค์กิเลน
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ใช่
ใช่ไหม เออ
ไม่ใช่พญานาค
อันนี้ไม่ใช่พญานาคนะคะ FC คือกิเลนนะทางภาคเหนือ นะคะเป็นกิเลนนะคะพี่นัทอยู่เชียงใหม่มาก่อนเนาะพี่นัทจะรู้แล้วอันนี้ก็เป็นศิลปะนะของวัดนะวัดหนึ่งที่จังหวัดลำปาง พี่นัทก็เอ๊ะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ที่เห็นพระอุโบสถหลังนี้นะคะพี่แล้วเพื่อนก็จะตัดลูกนิมิตกัน วันที่25นะคะในโบสถ์มี1ลูก นะคะ1ลูก สองลูก อ่ะ สู้รู้ไหมนี่ไม่ใช่พญานาคนะ
อืม
กิเลน
องค์พระข้างใน ยังไม่รู้ว่าเป็นปางอะไร
อ๋อ นี่ สวยมากนะ มาอยู่ภาคเหนือ
อยากได้อันนี้อ่ะ
ฮะ
อยากได้อันนี้อ่ะ
อ๋อ
ได้ไหมขอได้ไหม
ค้ำคูณเหรอเดี๋ยวขอแม่ให้นะ เราคนละอันเนาะเดี๋ยวขอเขาก่อนเด้อ อภิวา อันนี้เป็นเจ้าอาวาสนะคะพี่เดี๋ยวดูในคลิปต่อไปให้เพื่อนฉันเช้าเสร็จเดี๋ยวเราจะขออนุญาต
ช่องไหนล่ะคนสวย
ที่มาที่ไปของวัด จ้า
ช่องไหน
ช่องพี่นัทชาแนล